การที่จะเข้าไปสู่วิปัสสนาที่แท้จริงปัญญาที่แท้จริงต้องมีสมาธิ ถ้าไม่เป็นสมาธิไม่มีทาง จำไว้ นิวรณ์เราไปกินหมดแหละนะ เพราะว่าสมาธิเป็นข้าศึกกับนิวรณ์ นะไม่ต้องไปไล่เรื่องฌานเรื่องอะไรเลย นะ เข้าใจไหม ถ้าจิตที่เป็นสมาธิสมาธิแปลว่าที่ตั้งมั่นจริงไหม นะ ถ้ามีสมาธินิวรณ์ก็ไม่มีถ้ามีนิวรณ์สมาธิก็ไม่มี เพราะมันเป็นข้าศึกต่อกัน นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าจะไปไล่ว่าฌาน หนึ่งดับนิวรณ์ดับอะไรไม่ใช่ ฌานสองดับตัวนั้นตัวเนี้ยมันที่เขาไล่มาถีนมิทธะ อะไรอย่างเนี้ยมันก็เป็นนิวรณ์อะไรนิวรณ์ห้า นะแค่เป็นสมาธินิวรณ์ห้ามันก็ดับละ เข้าใจไหม นะสมถะมันถึงรวมเอาศีลอยู่ด้วย ไม่ต้องไปถือศีลเลยถ้าเป็นสมาธิศีลนี่บริสุทธิ์เลย เพราะจิตมันตั้งมั่นมันไม่คิดวอกแวกไงไหม มโนกรรมมันไม่เกิดนั่นเอง นะ เพราะมโนกรรมทำไมมันถึงมีบุญมีบาปเพราะมันบวกด้วยเจตนาบวกด้วยตัวเรานั่นเอง ฮะ ถ้ามึงคิดดีปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นกุศลนั่นเองเห็นไหม มันก็เป็นบุญนั่นแหละ ถ้าคิดไม่ดีมันก็เป็นอกุศลเห็นไหมมันเป็นมโนกรรมที่สร้างขึ้นมา